มันจะมีที่ซ่อนอยู่นะ ผมเห็นฝรั่งเขารีวิว ถ้าใครมีคีย์บอร์ดนะ กด Option K ไม่ใช่ อันไหน แฮง อีกแล้ว ปิดก่อน เปิดใหม่ นะครับ เปิดมาแล้ว เพย์ได้ ปึ๊บ K นี่ Option Control แล้วก็ K ครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ เลื่อนลงมา ล่างสุดเลยครับ เลื่อนสิครับคุณ ปื๊ดไม่ปื๊ดเลย ลงมา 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 ลงมาล่าสุด เนี่ยมันจะมีคำว่า Show Page ตรงนี้ นะ กดเข้าไปเลยครับ Show Page นี่ ไปไหนแล้วอ่ะนี่ ปื๊ดโอ้ยไกลเกินโอ้ย จริงๆมันไม่ได้มีแค่หน้านี้นะมันมีหน้าอื่นนี่ หน้า Cut หน้า Deliver หน้า Edit หน้า Fairlight หน้า Fusion หน้า Media เราสามารถตั้งได้นะผมตั้งไป Shift number 7ดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้น Shift เอาก่อน Shift 7นี่ครับ แถบ Fairlight ขึ้นมาแล้ว แถบ Fairlight ขึ้นมาแล้ว Fairlight คือทำเสียงครับ นี่ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ นะ สามารถใส่เอฟเฟกต์เสียงอะไรได้ปกติ ไม่เงียบอ๋อไม่มานะ ปึ๊บ ผมตั้ง Shift 8เป็นหน้า Deliver นะ นี่ <coughs> ต้องขอบคุณฝรั่งนะฮะที่ไป ค้นมาให้นะครับเราสามารถที่จะ ถ้าเราไม่มีหน้า Deliver เนี่ย หน้านี้ปุ๊บ ใช่ป่ะเนี่ยถ้าเราปิด ทุกครั้งที่เราปิดแอปปัดแอปทิ้ง เนี่ยปัดแอปทิ้งปุ๊บ มันจะกลับไปค่าโรงงานก็คือมีแค่2เพจมีแค่2หน้า เห็นไหมกลับมาเหมือนเดิมมีแค่2หน้า เราก็ กด เนี่ยถ้าเราไม่มีหน้าเพจ Deliver นะ กด Export มันจะตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย มันได้แค่ตาม preset เนี่ยที่ให้มีให้ แต่ถ้าเรามีหน้าเพจ Deliver นะ Shift 8แสดงว่าเราต้องมีคีย์บอร์ด คุณต้องมีคีย์บอร์ด Shift 8นี่ไหม มันจะมาหน้า Deliver แบบนี้เราก็สามารถที่จะ ตั้งค่ามันได้ เนี่ยว่าจะเอาแบบไหน Custom Export ตั้งชื่อไฟล์ นะตั้งชื่อที่เก็บ นะมันต้องเก็บในแอปไฟล์นะอันนี้ แล้วก็ เลือกมา iPad สมมุติ ตั้งโฟลเดอร์ไป น้องล่ะแจ็คสัน CKK แจ็คสัน Final อ่ะ ปึ๊บ นี่ กด Open มันก็จะมาตรงหน้านั้นเสร็จปุ๊บเราก็เลือก Audio เป็น Format อะไร QuickTime นี่มีให้เลือกเยอะนะเนี่ยให้เลือกเยอะ Time H264 H265 Photo Apple ProRes GoPro Cineform เนี่ยได้หมด Uncompressed เนี่ย เลือก Resolution <laughs> เลือก Resolution นี่ได้เนี่ยตั้งแต่720 คูณ 4อะไรเนี่ย เพียบ คุณจะเอาอะไร 1800 DCI Flat ได้ ผมเลือกเป็น 4K Frame Rate 30 เฟรม Quality เลือกได้จะเอา กี่เมกะบิต 4K มันต้อง 85 ใช่ไหม YouTube ผม 100,000 ได้ป่ะ100,000 ปึ๊บ Encode Auto Auto Advanced Setting มีให้เลือก เนาะ นี่ โอ้โหเยอะแยะ Proxy อะไรมีหมด นะ Subtitle Option ติ๊กนี่เราก็สามารถที่จะเลือกได้ เสร็จปุ๊บไปหน้า Audio อีก นะ Audio ก็มีให้เลือกแบบไหน ไฟล์ ชื่อไฟล์ ชื่ออะไร เสร็จปุ๊บ นะ กด add to render queue มันจะมาตรงนี้ เราก็ render queue เลยครับ ไม่ใช่ ตรงนี้ render all รอสักครู่นะฮะตอนนี้ render แล้วนะครับ render แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ สำหรับ Davinci Resolve เวอร์ชัน18 on iPad นะครับ นะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะตอนนี้มันกำลัง render อยู่ render ไปแล้วประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย37ละ นะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ดูว่า มันจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้ เกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ สำหรับ การไลฟ์ของผมวันนี้ โปรเจกต์นี้ อ้าว low bat จบนี้คงต้อง ลงไลฟ์นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรา น่าจะมีแบตของ iPad เหลืออยู่นะครับ ไปดูไฟล์ที่ได้มาแบบมั่วๆกันนะฮะ ถ้าทำด้วย Apple Pencil ผมว่าน่าจะสะดวกกว่านี้เพราะว่านิ้วมันใหญ่ ใช้ Apple Pencil มันก็จะเล็กๆจิ้มได้ง่ายนะ แล้วก็ต่อจอนอก ซึ่ง iPad Pro ก็สามารถ ต่อจอนอกได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ 97 98 99 100% เสร็จแล้ว มันก็อยู่ที่แอปไฟล์ไปแอปไฟล์ on my iPad Jackson Final ปึ๊บ นี่ ไง ประมาณนี้ครับ นะ ภาพโดยรวมผมว่าโอเคนะผมเปิดแสงหน่อยอ่ะ นี่ โหนี่เบอร์สวยเลยอ่ะ แจ่มจริงๆนะ พูดเลยว่าตรงที่เบลอ เนี่ย สวยจริง โอ้โหแจ่มเลย แจ่มว้าว เนี่ยเดี๋ยวเทียบกับ ไฟล์ original ให้ดูนะครับ original ไฟล์นี้ป่ะ ไม่ใช่ ไฟล์นี้ นี่เห็นไหมมันชัด ชัดไปหมด นี่ แล้วก็อันนี้เป็นไฟล์ดูเห็นไหมโอ้เบลอตรงนี้เลย สวยงามนะครับ ก็คงจบนะฮะสำหรับการแนะนำเจ้า Davinci Resolve เวอร์ชัน18 on iPad นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์ของผมวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ